โหว่ะโมโหว่ะเต็มแผงโอ้โห 9,800โอ้โห กดเล่นๆนะครับผมมาเฉย 10,300 บาทครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับผมสมบัติอันสง่างามนะครับนะ Majestic นะครับผมมาโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยนะครับผมโอเควันนี้ก็มีงบอยู่ที่300 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ มาทุน300ทุน300เกมนี้สูงสุดเท่าไหร่เนี่ยสูงสุด 4,000 เลยนะฮะ เวทสูงสุด 4,000 เลยนะครับผม ทุน300 bet 30ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า ก็ไปเลยจ้า เอาไปเลยมาดีก็มาดี มาดี ก็มาดีครับก็มาดีครับ ก็มาดีครับโอ้ยมาดีมาดีโอ้ มาครับ 1,530 เต็มแผง นั่นเลยครับ855มาอีก โอ้โหมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับ สวยสวยนะครับบอกเลยว่าต้องรองนะครับต้องเสี่ยงนะฮะ320 3,216นะฮะ อะไรไงว่า320ลุยเบ็ด50ต่อเลยครับ เอา scatter เฉย เอาดีเอาดีนะฮะมาครับผม2 4 6 8 10ครับผมมา ไม่มี8ครับผมพูดไปงั้นแหละนะฮะ สวยนะครับวาย2ตัว เอานะครับวายมาแต่ไม่ได้ใช้นะฮะ วายมาแต่ไม่ได้ใช้ โอ้โหไม่ได้ใช้อีก โอ้โหดูดินะฮะ โอ้โหเข้า free spin ทั้งทีนะครับผม โอ้ย โอ้ยตายนะครับผมตายแล้วนะฮะมาแบบนี้ โอ้โห โอ้โหมาหนึ่ง มาสองโอเค มาอีกไหมมาอีกอยู่ได้ไหมไม่เอ้ยได้อยู่ มาอีกไหม ไม่มาแล้วครับผม โอ้โหเข้า free spin ทั้งทีอะครับนอนๆแต่ว่ามาแบบว่า ไม่น่าเข้าอะครับ ได้มา400 บาทนะครับผม bet 100ไปเลยป่ะ bet 100ไปเลยป่ะ โมโหอ่ะ โมโหว่ะ โมโหว่ะ โมโหว่ะโมโหว่ะเต็มแผงโอ้โห 9,800โอ้โห กดเล่นๆนะครับผมมาเฉย 10,300 บาทครับเพื่อนๆ เอาดิ มาโมโหแล้วนะครับ ลุยลุยเลยลุยเลยลุยเลย มาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิ มานะครับมาดิมาดิ โอ้โหเต็มแผงเต็มแผง นะครับผม สวยๆครับ 30,600 บาทนะครับอ๋อ วิเบ็ด 4,000 ไม่ไกลครับใส่เลยครับ ใส่เลยดิครับผมโอ้กำไรมาขนาดนี้จัดเลยนะฮะจัดเลยครับผมจัดเลยฮะ scatter ด้วย scatter ด้วย scatter อุ้ยยังนะฮะ scatter 2ตัว3ตัว3ตัวเข้าเบ็ด 4,000 เข้าเบ็ด 4,000 เข้าเบ็ด 4,000 นะ 23,200 นะฮะ ใส่ต่อครับอุ้ยมาเต็มแผง นั่นแหละเอเข้าเต็มแผง สวย มาโอ้โห 120,000โอ้โห 79,000 74,000มาครับเต็มแผงเต็มจอ มาบอกแล้วอย่าให้พี่โมโห มา มันจะ รู้เรื่องนะครับผม 540,000 504,800นะครับผม โอ้โหนะครับผมโหดจริงนะครับไรจริงนะครับตอนนี้กำไรมา 555,686 บาทนะครับนะทุน 2,000 กว่าเนาะ โอ้โห โหดมากนะครับเกมนี้ เฮ้ยทุน300ดินะครับทุน300นะฮะ มา 500,000นะครับน้อนๆนะครับคือแบบมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆเลยนะครับผมโอ้โหนะหากใครที่อยากเล่นเว็บที่มันแตกดีๆแบบนี้นะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับนะกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับนะผมต้องขอตัวลากันไปก่อนเด้อหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับนี้ไปแล้วนะผมก็สวัสดีนะครับ
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.